บลูเบลแฟมิลี่
เฮ้ยทุกคนซอมบี้บุกโลกแล้วว่ะ เฮ้ยซอมบี้บุกโลก ไหวเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปสู้ซอมบี้โอเคเปล่า
เรากำลังจะพาเด็กๆเข้าไปตะลุยแดนซอมบี้กันแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
คำเตือนเด็กๆ สามารถเข้าเล่นได้แต่ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ
ทุกคนเรากำลังเข้ามาอยู่ในห้องวิทยาศาสตร์นะคะทดลองนะคะ ขนมเฮ้ย เฮ้ยเรามีไฟฉายด้วยนะคะ
สมองนี่สมองซอมบี้ เรากำลังเข้าไปในห้องทดลองวิทยาศาสตร์กันแล้วนะคะ เฮ้ย มีเลือดอยู่เต็มกำแพงไปหมดเลยค่ะ เด็กๆเริ่มจะกลัวแล้วนะคะ แต่ก็ยังอยากรู้ค่ะว่าข้างในมีอะไร
เราเดินไปแล้วนะคะ เฮ้ยเราจะเจออะไรไหมอะ เราเจอตู้ไฟ เฮ้ยเราเข้ามาในห้องลึกลับแล้วค่ะ หันมาหันมาหันมาหลับตาหลับตา เฮ้ยน่ากลัว
เราเจอศพนะคะ ที่เขาเอาไปทดลองเป็นซอมบี้ด้วยค่ะ
เฮ้ยอันนี้มันเป็นลิฟต์อะไรอ่ะ เฮ้ยลิฟต์ส่งของเหรอ เฮ้ยน่ากลัวปะเนี่ยหลับตา เฮ้ย นี่มันห้องทดลองซอมบี้ปะเนี่ย เฮ้ยมันมีซอมบี้อยู่เต็มเลย เฮ้ยเป็นพิมพ์ก็มีแต่เลือดทั้งนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยพวกเราจะไปทางไหนดี ขอไฟฉายหน่อย เฮ้ยไฟฉายมาแล้วไปเลยขอไฟฉายนะได้แล้ว เฮ้ยเรามีไฟฉายช่วยชีวิตนะคะทุกคน เรากำลังเข้ามาสู่เฮ้ยนี่มันทางตันปะเนี่ย เฮ้ยทุกคนเรามาเจอทางตันหรือเปล่านี่ไงห้องเฮ้ยเราเข้าห้องแล้วเร็ว เฮ้ยมืดมากเลยอะว้าย เฮ้ย มันเป็นแท่งแดง แท่งแดงมาแล้ว ทุกคนระวังนะมันร้อนมากเลย เฮ้ยเรากำลังจะไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย เราต้องวิ่งหนีปะเนี่ย เราวิ่งไปทางไหน เราวิ่งไปทางนี้เหรอ ไปแล้ว เราวิ่งมาแล้ว เอ้า วิ่งไปไหนอีก เราไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย เรามาแล้ว เรามาแล้ว เฮ้ย เร็ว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 ทุกคน เย้ สุดยอด
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ